ไทย 1 ลิตร ให้สีสวยสดใสดูน่ากินชงยังไง มาดูกันเลย สูตรนี้เหมาะสำหรับคนที่ต้องการชงน้ำในปริมาณน้อยๆ และคนฝึกชงน้ำใหม่ๆ ด้วยนะครับ ส่วนผสมของเรามีดังนี้เลย ผงชาไทยตรามือ 4 ช้อนโต๊ะ หรือประมาณ 30 กรัม ชั่งแบบนี้เลย ผงชาไทยตรามังกรบิน 2 ช้อนโต๊ะ หรือ 20 กรัม ชั่งแบบนี้เลย ครีมเทียมข้นหวานตราคาร์เนชั่น 250 ml หรือประมาณ 300 กรัม นมข้นจืดตราคาร์เนชั่น 250 ml หรือประมาณ 280 กรัม มาเริ่มทำกันเลยนะครับ ใส่ผงชาไทยของเราลงไปในเหยือกกรองชา 1,000 ml แล้วเติมน้ำร้อนให้เต็มเหยือก ตั้งเวลาอบชาไว้ที่ 7 นาที ระหว่างนี้เราก็มาคนนมข้นหวานกับนมข้นจืดที่เราได้เตรียมไว้ให้ละลายเข้ากัน เพื่อจะได้ง่ายขึ้นในขั้นตอนต่อไป เมื่อเราอบชาจนครบ 7 นาทีแล้วก็กดปุ่มสกัดเอาเบสชาของเราออกมาได้เลย เมื่อเราได้เบสชาแล้ว ก็เทนมที่เราผสมไว้ลงไปได้เลย คนให้ละลายเข้ากัน แค่นี้ก็ได้ชาไทย 1 ลิตร ไว้กินไว้ขายกันแล้วนะครับ ใครสนใจสูตรชงน้ำต่างๆ ไว้ไปประกอบอาชีพ สามารถไปไล่ดูคลิปได้ที่หน้าโปรไฟล์เลยนะครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ฝากกดหัวใจกดติดตามคอมเมนต์ไว้ใต้คลิป บันทึกไว้ดูทีหลังให้ด้วยนะครับ